一丁やるか。あっは。one piece bountyrush。
สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมวันนี้เราก็มาเล่น gameplay ของ Gol d roger นะฮะถ้าถามว่ามันเล่นได้ไหมครับบอกเลยว่าได้เล่นมากกว่านะฮะ วันนี้ก็ผมมาเล่นในโรเจอร์เวล100ครับผมใช้เหรียญ3 OR เป็นเหรียญ4ด้วยนะครับผมนะ ID นี้ก็ได้มาจากช่อง Net NSTV นะยืมน้องเข้ามานั่นเองนะครับผม sub 162นะครับผมนะ ก็เล่นใน rank S นะผมนะมันเขาไม่ค่อยได้เล่นนะผมก็เลยอยู่แค่ rank S นะครับผมนะ มาดูกันนะผมเกมแรกนะครับ มาอยู่กับด่าน แชนโดเรียนะครับผมใครที่สนใจ ID น้องเพชรเยอะๆแล้วก็อยากลุ้นเนี่ยผมสามารถเข้าไปสุ่มที่ร้าน One Fish Shop ได้เลยนะผมตอนนี้เขามีโปรอยู่นะเติม50 บาทได้เครดิตฟรีอีก20นะเติม100ได้เครดิตอีก40เลยนะครับผมนะ มีหลายตู้หลายราคาได้รับว่า ลองดูได้นะครับผมนะตอนนี้ตู้199ก็มี EX เยอะมากเลยนะครับโอ้โหโรเจอร์ป่านมาแบบนี้ มาดีมาใครเจ๋งกว่ากันฮะ ไม่ยอมได้บาดเจ็บหรอกนะตามด้วยคามูซาลีเรียบร้อยครับผมโมบอกแล้วใครคือราชาตัวจริงนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะ One Fish Shop นะโอ้มานิกะขอสักทีขอสักทีตีธรรมดาก็พอนิกะตีธรรมดาก็พอนะฮะ ขอคามูสักทีคามูซาลีเรียบร้อยครับผมโอ้โห นิกะก็นิกะเถอะกลับบ้านเก่าไปแล้วนะผมสำหรับ นิกะนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่านิกะช่วงนี้เยอะแยะมากเลยนะครับ ดึงธงไปก่อนนะฮะเกมนี้ผมมาอัดเสียงใส่ที่หลังนะผมทุกคนนะ เขาเล่นยากมากนะโรเจอร์นะ ปาดไปที่ตายสองครับผมโอ้โหคือเอาคามูซาลีคมๆนะขอได้ไหมนิกะไม่ทัน ใครอะฟูจิโทระเหรอโอ้เอาไม่เอาหรอก ให้เพื่อนดีกว่า มันใกล้จะตายแล้วเราไปดูตรงกลางนี้กว่าครับมีใครมาไหมนะครับ ใครมาวะนั่น คิดรอแล้วก็โรเจอร์ปาดคามูซาริโอ้โหเพิ่งเกิดก็กลับบ้านเก่าไปเลยครับผมโอ้โห buff มาเต็มที่นะผมคามูซารินี่ได้ buff ครั้งละ25แล้วดอทสมินเอาไอ้น้องมาขอชาร์จที ไม่ยอมไม่ใครบาดเจ็บหรอกหน้าเรียบร้อยครับผมโอ้ไอ้ดอนไซตายไปแล้วฮะคามูอีกทีฮะ มา สู้ยากนะถ้ามันเป็นร่างคิดนะมันสู้กับพวกที่มี พารามิเตอร์ดอทสมิน นิกะถอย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 ก่อนถอยก่อน โดนลุมอ่ะเจอ รอก่อนรอก่อนนิกะนิกะนิกะปาทีนิกะปาทีฮะเราต้องตีธรรมดานิกะมันไม่ค่อยตายนะฮะมาชาร์จชาร์จ ปล่อยอีกทีโดนใครวะเนี่ยไม่โดนใครเลยนะยิงมาแน่ คามูซาริครับผมมาเป็นอมตะอยู่นะคามูซาริอะไรวะเนี่ยโอ้แม่งเน็ต โอ้โหปาดทีเดียว ยังดีที่เราแบบเด้งเลือดสู้ได้นะสำหรับนิกะนะเอา อะไรวะ คามูซาริโอ้โหเกือบตุยมาชาร์จปล่อยไปทีเอาดีเลยซะงั้นโอ้โห นึกว่าจะไม่โดนซะแล้วนะครับผมโอ้โหเกมนี้อย่างมันนะผมนิกะเลยดอทสมินในน้องปาดไปทีตีธรรมดาตีธรรมดาเกือบตายโอ้โห ฟูจิระไปมีใครอยู่ไหมอ๋อมีอยู่คามูซาริโอ้โห perfect guard ได้ก่อนนะฮะ แปลงร่างเป็นหัวเราได้อยู่เราสู้ได้อยู่ ดอทสมินฟันธรรมดาเรียบร้อยครับผมโอ้โห มาขอไม่ยอมให้ขึ้นมาบาดเจ็บลงหน้าตาย2ตาย3โอ้โหทั้งตีบอกเลยโคตรโหดคามูซาริส่งท้ายไปอีกทีครับผมโอ้โห จบไปสำหรับเกมแรกนะฮะ โอ้โหคิวไปประมาณ11ตัวนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ MVP ก็เป็นของเรานะฮะ มาดูต่อนี่เกมที่2เลย อย่าลืมนะฮะ One Fish Shop นะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะผมนะใคร โชคดีดวงนี้ก็ไปวัดกันได้เริ่มต้นไปแค่10 บาทมีให้ Android และ IOS นะครับผมไปกันต่อครับผมมา ตอนนี้มีคนยักษ์ด้วยนะมีร้องเอสเน็กด้วยนะ โอ้โหเล่นยากอยู่นะฝั่งเราไม่มีนิกะนะ ดึงโทรไปก่อนแล้วกันนะครับ ดูเชิงก่อนเราไม่บุกนะฮะ เรารอคามุซาริเก็บ buff ก่อนแป๊บหนึ่ง นิกะไปฝั่งนู้นแล้วใครอยู่ตรงกลางวะ มีโรเจอร์ดามีคิซารุก็นิกะ คามูซาริไปทีโอ้โหเด้งเลือดสู้ฮะเลือดแทบไม่ลดนะครับผม มาบัตดอทมินโอ้โหดอทไม่ทันเว้ยนี่ เรายังบวกไม่ได้นะเรายัง buff ไม่เต็มนะครับผม ขอ buff ให้ได้เยอะกว่านี้ก่อนนะฮะ โอ้โห ไปครับแอบ ตัวนี้ต้องเป็นราชาสายลอยนะฮะเรายังไม่บวก คามูซาริปาดหน้าผากคิซารุไปทีนะโอ้ไอแสงยังไงล่ะน้อง เลือดขอเลือดนะขอเลือดนะ ไอแสงมันนี่เอาหาย เอาดอทไปไหนวะว่าไปไหนวะ มันนี่ได้ไงวะ ดอทซิมิน มันมานี่ได้ไงวะ เพื่อนมานี่ฟันทีดิเลือดลดแล้ว ขอคามูสักทีคามูสักทีคามูซาลีโอ้โหโดนไป12,000นะฮะ เลือดแดงอีกแล้วใครวะ ชาร์จไปทีโอ้โหเอามาไม่ใช่เดี๋ยวป้องกันตัวไปก่อนนะฮะปล่อยทีอารุจิแม่งไม่โดนอะไรเลยโหตีธรรมดาก็ได้เรียบร้อยครับผม ใครอยู่ตรงนั้นฮะ เดี๋ยวเราจะมาสอยดอลลี่กันนะครับ รอแป๊บนึงขามูซาลีเรียบร้อยโดนไป 44,000โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้จ้านจัสเลยจัสเลยโอ้ยดอได้เฉย มาชาร์จปล่อยไปทีโอ้โหเกือบตายครับผม อะไรวะ โดนครับโหนี่กะเลยนี่กะสอยข้างกำแพงมา คามูซาลีก็เรียบร้อยครับผม กับไอเรือเจอมา66ไปเลยนะฮะ ไอจัสนะครับ โอ้โหเล่นอย่างมันนะบอกเลยว่าเล่นมันมากนะฮะ สะใจฮะแต่ไร้ชัยชนะเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> มันชนะยากนะมัน ดึงธงไม่ได้ครับช่วงนี้เขาชนะด้วยธงนะคิวเยอะก็จริงครับเลยครับ ตุยเย่เลยโดนคาแล็กซี่ อิมแพคนะฮะ มาครับผมเกิดใหม่เป็นองค์ชายลำดับที่8นะครับผมมา ราชาโรเจอร์ลุยกันต่อฮะ นิกะเลยขอสอยนิกะตัวนี้ได้ไหม ไหนๆก็จะแพ้อยู่แล้วขามูซารีไปที เข้าหนึ่งคืออะไรวะ ของเราหรือของใครออกมาขอชาร์จนะชาร์จปล่อยไปทีนิกะก็ตุยได้เหมือนกันนะผมโคตรสะใจนะฮะ แพ้ช่างมันนะครับขออีกทีได้ไหมไอ้แสงเนี่ย ปาดแล้วก็ตามด้วยขามูซาลีโอ้โห ถ้าต่อเวลานี้ไม่มีอาจจะตุยได้นะครับผมโอ้โห จบไปเกมที่2นะมันก็แพ้ไปอีกแล้วนะต่อกับเกมที่3กันเลยนะครับ ยังอยู่ด่านเดิมนะผมกับแชนโดเรียนะฮะบอกเลยว่าผมเล่นประมาณ10เกมนะฮะ ดูได้ก็แค่3เกมนี่แหละ <laughs> หลุดบ้างค้างบ้างกับแบบเล่นไม่ได้บ้างนะฮะ ไปผมเราออกตัวที่หลังดังกว่านะครับผมเดินสิโรเจอร์ไปน้องไป เรามีกัปตันคิดด้วยนะ ตอนนี้ฝั่งนั้นยังไม่มีนิกะนะยังไม่เอานิกะออกมา มาโรเจอร์ดำ ไอโรเจอร์มาดอทปาดคามูซาริไปทีครับผมโอ้โห มาไหมฮะถอยก่อนนะ เรายังไม่พร้อมบวกเราขอ buff เยอะกว่านี้ก่อนขอเก็บ stack ก่อน โรเจอร์ มาช้า ไม่ยอมใครบาดเจ็บหลอกหน้าเรียบร้อยผมชาร์จที่หลังดังกว่านะโรเจอร์เป็นไงล่ะเพื่อน อย่ามาซาดพี่น้องดอสมินอะไรไอ้แสงโอ้ลืมว่ามันเลือดเต็มนะเฮ้ยเกือบตาย เอาดิ ขอได้ไหมฮะขอได้ไหมมันแรงจังวะ ตีธรรมดาแล้วกัน skill ไม่มีฮะ ตีธรรมดาโอ้โหแลกกันไปคนละหมัดครับผมอาคามาดอสมินโอ้โดนเฉย ชาร์จไม่ยอมให้ใครบาดเจ็บหรอกหน้าเรียบร้อยครับผมอาคาโอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้หมาป่าหลุดกรงมาจากไหนวะโอ้โหมาจากซาฟารีหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว เราไปจัดไอหมาป่าตัวนี้ก่อนนะฮะมันใกล้จะตุยละ ธงก็ช่างมัน เอามันไว้ก่อนนะฮะ ไปครับซาโบคามูสลิจะโดนไหมเนี่ยโอ้โดนอยู่โดนอยู่17,000ชาร์จรอชาร์จรอ ปล่อยไม่โดนใครเลยวะโอ้โห ต่อให้ก่อนน้องโอ้โหดีนะ ที่มันล้มมานี่ มานี่ไอหมาป่าป่าธรรมดาป่าธรรมดาทีตีโหดอกละ15,000ดึงธงสิเพื่อน แมวเป้าไปดึงธง โอ้ยซาโบคามูซาลีเรียบร้อย36,000โอ้โห damage อะไรกันเนี่ยอยากจะกดเครื่องคิดเลข แม่ แรงจัด ทันไหมวะ ทันไหมวะ ทันอยู่นะธงกลางล่ะ ธงกลางติดแข็งเฉย ทันไหมโอ้โหได้ฮะธงกลางได้ครับผมมา40วิสุดท้าย ขอเล็งเป้าแล้วก็คามูซาลีเรียบร้อยครับผม29,000ฮะโอ้โหโรเจอร์เพิ่งเกิดนะครับผมกลับไปเกิดใหม่อีกทีโอ้โทรศัพท์พี่ค้างน้องโอ้โหซาโบซะด้วย ซาโบซะด้วยตัวนี้แหลกเว้ย เดี๋ยวทันไหมทันไหมทันไหมขอชาร์จทีคามูซาลีไปทีโอ้โหชาร์จหน่อย เอา โดนไอ้นี่แม่งหลอยหลังว่ะโดนลุมซะแล้วโอ้ซาโบอีกต่างหากทันไหมเนี่ย ไม่ทันว่ะโอ้โหแพ้เฉยทุกคน ขอสักทีส่งท้ายได้ไหม ไม่ยอมให้ใครบาดเจ็บหรอกนะผมโอ้โหก็จบไปเกมที่3ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะฮะ ก็กดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมนะก่อนจากไปขอฝากคำว่า อยากกินข้าวต้องกะเพราอยากกินเหล้าต้องกระแทกนะครับผม บ๊ายบาย